สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ แอดก็มีแนวทางดีๆเนาะมาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นแนวทางเลขดับนะคะของแอดบอลแล้วก็ยังมีของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพนะคะ ดับล่าง แล้วก็ยังมีดับของอินทรเทวนคร ส่วนแนวทางเลขเด่นค่ะ เราก็มีของหนุ่มปรบือ OKล็อตเตอรี่นะคะอาจารย์โกยบ้านไร่ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเนาะว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขเด่นเลขเด็ดกันก่อนเลยนะคะ สำนักแรกจะเป็นของอาจารย์พีนะคะ ชุดสรุปค่ะ แนวทางงวดนี้เด่นบนนะคะ ตัวเจาะของเขาก็จะให้ หนึ่งสาม เจ็ดสาม แปดสามแล้วก็ เก้าสาม นะคะ ส่วนเด่นล่างค่ะ ตัวเจาะของเขาก็จะให้ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด แล้วก็ ศูนย์แปด นะคะ ก็ตัวเน้นเน้นไปที่เลขสามกับเลขศูนย์เนาะ ใครที่ชื่นชอบของอาจารย์พีอยู่ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์พีด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของหนุ่มปรบือ แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ เจาะเลขสามตัว ของเขาค่ะ ก็จะให้เลข ห้าสองหนึ่ง แปดสองห้า ห้าสี่หนึ่ง แปดสี่ห้า ห้าเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดห้า นะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นแนวทางตัวเจาะสองตัวนะคะ ก็จะมี หนึ่งหก หนึ่งสาม ห้าหก ห้าสาม เก้าหก แล้วก็ เก้าสาม นะคะ ใครที่ชื่นชอบผลงานของหนุ่มปรบืออยู่ แอดก็นำมาฝากกันแล้ว แคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนุ่มปรบือด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของ OKล็อตเตอรี่นะคะ แนวทางงวดที่แล้วค่ะนะคะ ของเขาก็ให้เข้าไปสำหรับเลข เก้าเจ็ด ตรงๆเลย ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ สิบ เลขฮิตของเขาก็จะให้เลข แปดเก้า หกสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งสอง สองห้า สองหก หกเจ็ด หกห้า หนึ่งศูนย์ แล้วก็ เก้าสาม นะคะ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นเลขปฏิทินต่าง อ่า เลขหนังสือพิมพ์ต่างๆเนาะ อันนี้ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ ใครที่ชื่นชอบเนาะของเลขหนังสือพิมพ์แล้วก็ สิบ เลขฮิตของ OKล็อตเตอรี่ ก็ลองดูค่ะ ไม่รู้ว่างวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์โกยบ้านไร่ แนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ให้เลขล่างมา เจ็ดศูนย์ แต่ไปออกตัวกลับเลขบนเนาะสำหรับ ศูนย์เจ็ด ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะของอาจารย์โกยบ้านไร่ เรามาดูข้อมูลเลขบนกันก่อนเลย แนวทางเลขเด่นงวดนี้ค่ะ ให้เลขแปดกับเลขหนึ่ง ตัวเจาะเลขสองตัวค่ะ จะมี หนึ่งเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด สองหนึ่ง สองเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสาม เจาะเลขสามตัวค่ะ จะมี สามแปดเจ็ด แล้วก็ แปดสองเจ็ด นะคะ ต่อมาค่ะ แนวทางเลขล่าง เลขเด่นของเขาให้เลขสามกับเลขห้า ตัวเจาะสองตัวก็จะมี สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ ห้าเก้า นะคะ ก็ใครที่ชื่นชอบของอาจารย์โกยบ้านไร่อยู่ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดชวโรจน์แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ เลขเด่นของเขาให้เลขศูนย์กับเลขหนึ่งเนาะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาก็ให้มาสองตัวเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้ค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดชวโรจน์ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะนะคะ จะเป็นของแมงปอ แนวทางงวดนี้ค่ะ เรามาดูเจาะเลขสามตัวเลขบนกันก่อนนะคะ ก็จะให้เลข ห้าสองเก้า ห้าสองแปด ห้าสามศูนย์ หกสามศูนย์ สี่หนึ่งแปด แล้วก็ สี่สองแปด นะคะ ส่วนเลขสองตัวค่ะ ระบุพิกัดมาเลขบนเลขล่าง ก็จะมี สองเก้า สองแปด สองห้า สามศูนย์ สามห้า สามแปด ห้าเก้า หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งแปดนะคะ ก็ลองดูค่ะ ใครชื่นชอบของแมงปอเนาะ แอดก็นำมาฝากกันแล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นข้อมูลเด่นล่างของแอดสตางค์ แนวทางงวดนี้ค่ะ ให้มาสามตัว ก็จะมีเลขแปด เลขห้า แล้วก็เลขเก้านะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเด่นล่างของแอดสตางค์ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ แนวทางเลขดับ สำนักแรกจะเป็นดับตะวันนะคะ ดับล่างของโซยุ แนวทางงวดนี้ให้เลขสี่เนาะ ส่วนต่อมาค่ะ รับกินสองตัวบนของแอดโซยุเหมือนกัน ก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็เก้าเก้านะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้เนาะของโซยุตัวดับจะผ่านหรือเปล่านะคะ ต่อมาค่ะ สิบบนไม่มีของแอดโซยุนะคะ ก็จะให้เลขแปดกับเลขศูนย์เนาะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดโซยุด้วยนะคะ คนที่ถามหาดับรับกินล่างเดี๋ยวแอดเจอแล้วจะรีบนำข้อมูลมาฝากกันเลย ต่อมาค่ะ จะเป็นดับของแอดบอลนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาก็หลุดไปเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะ สำหรับดับล่าง แต่ดับบนก็ผ่านอยู่ แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ดับ อ่า ดับบนนะคะของแอดบอลก็จะให้เลข หนึ่งศูนย์ สองสาม สามหก สี่เก้า ห้าสอง หกห้า เจ็ดแปด แปดหนึ่ง แล้วก็เก้าสี่นะคะ ส่วนดับล่างค่ะนะคะ ตัวเจาะก็จะให้ ศูนย์หก หนึ่งห้า สองสี่ สามสาม สี่สอง ห้าหนึ่ง หกศูนย์ แล้วเจ็ดเก้า แล้วก็แปดแปดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะผ่านต่อไหม ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดบอลด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะนะคะ ดับสามตัวตรงนะคะ บายะลี ก็อันนี้ตัวเลขของเขาอาจจะเยอะนิดนึงเนาะ ใครที่ชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ ตัวเลขของเขาอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึง แอดอาจจะไม่ได้อธิบายทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะค่อนข้างยาวเกินไปเนาะ ใครที่ชื่นชอบแนวทางเลขดับลดต้นทุนก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากดับสามตัวตรงบายะลีด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ดับล่างของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ แนวทางงวดที่แล้วนะคะให้เลขแปดมา สลากออกเก้าเจ็ดก็ถือว่าผ่านเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับล่างของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพให้เลขหนึ่งด้วยกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะผ่านต่อไหม ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเทพบรรลือสูตรขั้นเทพด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับสองตัวบนตรงโต๊ดของแอดลันดานะคะ แนวทางงวดที่แล้วก็ผ่านเนาะ ผ่านมาสองงวดติดแล้ว แนวทางงวดนี้ค่ะ ดับสองตัวบนตรงโต๊ดนะคะ ก็จะให้หกหนึ่ง เก้าสอง สามศูนย์ แล้วก็เจ็ดห้านะคะ ส่วนต่อมาค่ะ ดับสองตัวบนตรงโต๊ดเหมือนกัน แต่เป็นชุดที่สองของแอดลันดา ของเขาก็ผ่านมาสองงวดติดแล้วเหมือนกันนะคะ แนวทางงวดนี้ตัวเจาะเลขดับสองตัวบนตรงโต๊ดค่ะ ก็จะมีสี่เก้า สี่ห้า แปดศูนย์ หนึ่งสี่ แปดสอง แปดเก้า แล้วก็สี่หนึ่งด้วยกันนะคะ ใครที่ชื่นชอบเนาะของแอดลันดาอยู่ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะก็ต้องอาสำนักไหนที่ให้หาค่ะ ก็ลองเมนพูดคุยกันใต้คลิปได้ เดี๋ยวแอดจะทำการบ้านหาข้อมูลมาแบ่งปันกันให้เนาะสุดท้ายนี้ค่ะแอดก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ